สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาต่อกันด้วยคำถามของคุณ มาต่อกัน มาต่อกัน มากันที่ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ กับคำถามที่ว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม แล้วก็ในความสัมพันธ์ใหม่ของเขาเป็นอย่างไร ถ้าเขามีความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ เราไปดูกัน ในกรณีที่มีกับไม่มีนะจ๊ะ มากันที่ธาตุลมนะจ๊ะ ลมได้แก่เมถุนตุลกุมอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ อ่ะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนเมื่อในอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันคุณเจออะไรกับความรักมาบ้าง ความรักที่รู้สึกเหมือนไม่เท่าเทียมค่ะ เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ คุณเป็นคนใจดีนะ เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนเป็นผู้ให้ เป็นลักษณะเป็นผู้ให้ชอบให้ความช่วยเหลือ ชอบให้คำปรึกษา ชอบให้ใจ <laughs> ให้ใจใครไป คิดถึงคนรักเก่าอยู่หรือจ๊ะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึงอ่ะโอเค สิ่งที่อาจารย์เห็น เป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับมาเลยหรือเปล่า ให้อะไรให้ใจแล้วคุณเป็นคนใจร้อนนะ ยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง และมีความเอาแต่ใจดื้อเอาการนะจ๊ะลมจ๋าแต่ลมเป็นธาตุที่ เดี๋ยวพัดไปเดี๋ยวพัดมาเดี๋ยวพัดมาเดี๋ยวพัดไป เป็นอะไรที่สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีความทุกข์ได้ด้วยตัวเองยิวตัวเองได้ ก็เรียกยิวตัวเองเป็น <coughs> คิดถึงคนรักเก่าหรือคนรักเก่ากลับมาแล้ว กลับมาหรือยัง เม้นใต้คลิปด้วย มีใครโทรมาหาส่ง message มาหาบ้างไหม King of Wands ช่วงนี้กำลังมุ่งมั่นกับการทำงานนะคะกำลัง make money อยู่หรอมุ่งมั่นกับการทำงานความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อในอดีต เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง หรือในบางคนห่างหายกันไปแล้ว ไปกันแบบเงียบเงียบเลยเงียบกิ๊บเลย <laughs> เป็นความสัมพันธ์แบบไหนวะ เงียบกริบเลย มีใครสักคนเดินจากคุณไปหรือคุณเดินจากเขามานะจ๊ะ เหนื่อยอ่ะ รู้สึกว่าเหนื่อยกับอารมณ์ที่เป็นผู้ให้แล้วไม่ได้อะไร ก็ไม่รู้จะให้ไปทำไม มันไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์เดินไปได้ช้า ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ไม่มีทิศไม่มีทาง ไม่มีสถานะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นลม <laughs> อ่ะไหนดูก็ ไหนดูซิ6เหรียญของคุณ นิ่งค่ะ ทุกอย่างหยุดนิ่งเบรกพัก คุณอาจจะกำลังรักษาแผลกายแผลใจอยู่ ช่วงนี้ดูร่างกายด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่เริ่ม อาจจะเป็นคนคิดมาก นอนไม่หลับจิตตกเหมือนกันนะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าไปตามสถานที่เสี่ยงด้วยนะจ๊ะอีหนูจ๋า ไปต่อซิ Page of Wands The Devil จ้า คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก คุณห่างใครมาสักคนแต่ยังเฝ้ามองเฝ้าสังเกตการเฝ้าดูพฤติกรรมพฤติการเขาอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไม่คุยกันไม่พูดกัน เป็นความทุกข์ที่ค้างค้างอยู่ในใจ ทุกข์มากทุกข์แสนสาหัสยังคิดถึงยังฝันถึงทุกขณะจิตขณะใจของคุณยังมีเขาอยู่ในหัวสมอง ตัดเขาออกไปจาก ชีวิตได้ แต่ตัดออกไปจากใจจากสมองไม่ได้ เป็นความทุกข์จริงๆ พยายามมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของคุณเอง พยายามไม่คิดถึง พยายามเยียวยาตัวเอง balance ตัวเอง คนคนนี้อาจจะผูกจิตผูกใจกับคุณในบางคนอาจจะเคยเป็น18บวกกัน เคยมีอะไรกันมาก่อน หรือในบางคนไม่เคยมีอะไรกันก็จริง แต่มันเป็นความลึกซึ้งกินใจ มันเป็นความรู้สึกว่า เหมือนคนโดนของอะ่ะ เหมือนทำไมฉันรักทำไมฉันหลงทำไมฉันลืมเขาไม่ลงทำไมฉันเจ็บปวดฉันทุกข์ฉันทรมาน กับคนคนนี้เมื่อไหร่ไอ้นี่มันจะออกไปจากชีวิตฉัน ออกไปจากหัวสมองฉัน ออกไปจากใจฉันได้สักที พยายามโฟกัสกับงาน คุณอาจจะมีงานใหม่ ๆ เข้ามานะคะ อาจจะเริ่มต้นงานใหม่ ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ มีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาสำหรับชีวิต ในความสัมพันธ์เนี้ย The Death ค่ะ บางคนจบไปแล้วจบกันแบบว่าบางคนก็เงียบๆหายกันไปเฉยๆ บางคนก็ อาจจะมีคำพูดที่ เป็นการทิ่มแทงบาดหมางกันในใจนะคะ The Death คุณอาจจะคุยกับพฤศจิก ความสัมพันธ์ตอนนี้ของคุณ คุณรู้คุณรักเขานะ คุณรักเขาแต่ว่าคุณก็ ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในความ ไม่อยากเอาตัวเองไปพัวพันกับสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ทำให้คุณค่อนข้างเป็นทุกข์อ่ะ ทุกกายทุกใจไม่ได้มีความสุขกับความรักครั้งนี้เลย เป็นความรักที่มีแต่ไม่ได้ราบรื่น ไม่ได้ราบเรียบ ไม่ได้มีความสุขนะคะ เบื่อหน่ายมากช่วงนี้อารมณ์เบื่อหน่ายหมดเรี่ยวหมดแรง <laughs> ต้องหาอะไรกระตุ้นหน่อยไหมจ้าอารมณ์หมดเรี่ยวหมดแรงทีเดียว มีลาภก้อนโตเข้ามาไหม ในความรักความสัมพันธ์นี้อาจารย์มองเห็นถึงความผูกพัน ถึงความมั่นคง Two of Cup ว้าวว้าวว้าว love love อ่ะ มี love love ขึ้นมา อะไรก่อนอะไรก่อน เน่งกันไปขนาดนี้อะไรก่อน มีสองดาบ ทางเลือกสองเส้นทาง choice สอง choice หรือว่าคุณกำลังคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคือ มันไม่ได้อยากอยู่ หรือมันจะไปต่อดี บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะ คุณอาจจะเคยคุยกันถึงสถานะ มีเหมือนกันอาจจะได้เคยคุยกันแต่สถานะนั้นคุณอาจจะไม่รับ ไม่ยินยอมไม่รับคนที่คุณคุยคุณคบอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เกินหรือว่าเขาชอบคุณเพราะเรื่อง18บวกเขาหลงคุณเพราะว่ามันเป็นความรุ่มหลงกันคุณอาจจะดูเซ็กซี่คุณอาจจะดูแบบดึงดูดเป็น sex appeal ดึงเสน่ห์ที่ดึงดูดนะคะแต่คุณรักเขาเขาก็รักคุณแต่รักนี้ มันเป็นรักที่มันเป็นจริงไม่ได้นะสิมันเป็นรักที่ มันมีใครคนหนึ่งที่มีเจ้าของแล้วนะ แล้วไงต่อสิ ที่ผ่านมาในอดีต The Hermit คุณจะราศีกันเขานิ่งเฉยเขาควบคุมตัวเองเขาไม่พูดไม่จาคิดเองเออเองอยู่ในพื้นที่ของเขาไม่ไหวติงไม่แสดงออกไม่ได้รับข่าวข่าวกับเขาอีกเลยข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี <laughs> โอ้อาจารย์คือร้องเพลงบอกอายุใช่ไหมอาจารย์ คนราศีกันค่ะหรือคุณอาจจะยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อคิด ทบทวนไต่ตองในความรักความสัมพันธ์นี้หาทางออกบางทีคุณรู้เขาเรียกรู้หมดอดไม่ได้คุณรู้ในความสัมพันธ์นี้ว่า คุณเข้าไปอยู่แล้วคุณจะเจออะไรทุกวันนี้คุณก็เจอความทุกข์อยู่และมันจะไปยังไงได้มันก็เป็นความทุกข์เพราะรักแบบนี้เป็นรักที่มีกรรมเป็นคู่กันนะคะอาจารย์เห็นไพ่คู่ขึ้นมามันเป็นคู่กันแต่มันเป็นคู่เวรคู่กรรมสิไม่ใช่คู่สร้างคู่สมมาเจอกันในวันที่สายมาเจอกันในวันที่ไม่ใช่มาเจอกันในวันที่เขาเองมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะ เป็นความรักที่ยังอยู่ในใจเป็นความรักที่คนที่คุณคุยอาจจะอายุ เป็นคนที่อายุวัยต่างกันนะคะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยมีบางคนจะกลับมาหรือเปล่ามีคนมาทักมาทายหรือยังและคุณตัดสินใจหรือยังว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เพราะใจคุณยังรักเขาอยู่หรือว่าคุณจะไปทางไหน Justice ในใครบางคนอาจจะมีการกลับมาพูดมาคุยแล้วก็หาข้อยุติร่วมกันก็เป็นไปได้หาข้อยุติร่วมกันคืออะไรหาข้อตกลงร่วมกันว่าในความสัมพันธ์นี้เราจะเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนรัก เราจะเป็นอะไรกันคุณอาจจะคุยกับราศีตุล แล้วไงอีก ใครมีเด็กเข้ามาคุณมีเด็กเข้ามาไหมคะหรือเขาเองมีเด็กเข้ามาไหนไปดูในส่วนของเขาหน่อยดิ ว่าจะไม่เปิดละขอดูในส่วนของเขาหน่อยเขาเป็นไงบ้าง ในส่วนของคนที่คุณรักน่ะเขาเป็นไงบ้าง สองดาบ เขาถือสองดาบ choice สอง choice เส้นทางสองเส้นทางเหมือนกันเขาอาจจะมีทางเลือกเยอะเขาอาจจะมีที่เขานิ่งเขาเฉยเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์เลยปล่อยทุกอย่างหยุดนิ่งปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกรรมเรื่อนรอยไม่ตัดสินใจนิ่งๆปล่อยทุกอย่างมันคลี่คลาย10ดาบสมหน้ามันนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณหรือเขา <laughs> เป็นลมเองหรือเปล่าที่จมกองเลือดหรือเป็นเขาหรือว่า อย่าคิดว่าผู้ชายเงียบๆหรือผู้ชายเฉยๆเจ็บปวดไม่เป็นนะคะเขาเจ็บปวดเป็นแต่ว่าเขาอาจจะไม่แสดงออกก็ได้เพราะว่าเขาเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ได้ดีกว่าเราก็ได้ <coughs> ค่อนข้างเจ็บปวดนะอาจารย์มองถึงความเจ็บปวดของเขาที่มีอยู่นะคะเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขามีครอบครัวเขาไปโฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับงานและเขาไปอ้อแม่เจ้าThe Devil ขึ้นมาคนคนนี้เป็น Emperor ค่ะก็อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆทำงานกับต่างชาติต่างภาษาคนคนนี้เป็นคนเย่อหยิ่งเป็นคนมีอีโก้มันค้ำคออยู่เป็นคนที่ส่วนใหญ่มีคนเข้าหา เยอะอาจจะเป็นหน้าที่การงานที่ดีโปรไฟล์ที่ดี แต่คนคนนี้ชอบในเรื่องของเซ็กเพศลดความรุ่มหลงกิเลสตัณหาราคะรุนแรงมากคือเขาจะไม่ได้หยุดที่ใครหรอกเขาชอบไปเรื่อยๆกับความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์เป็น one night stand เป็นความสัมพันธ์ที่รักสนุกแต่ไม่ผูกพันอย่าผูกพันกับฉันเพราะคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างฉลาดเป็นคนที่มีอีโก้ในความสัมพันธ์ใดๆเขาควบคุมเองค่ะ เขาจะควบคุม control ในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก ฉันทำแบบนี้ได้เธอทำไม่ได้ฉันต้องการทักฉันก็ทักฉันอยากทักฉันอยากคุยฉันก็คุยถ้าฉันไม่อยากคุยฉันก็ไม่คุยมีโรคส่วนตัวสูงเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากเพราะฉะนั้นไม่มีคุณชีวิตเขาก็มี คนเยอะแยะ คนเยอะแยะที่เข้ามาเป็นคน ไปกับใครก็ได้ในเรื่องของเซ็กในเรื่องของเพศรส แต่ว่าถ้าในด้านของการงานต้องมองสองประเด็นนะในบางคนโอเคในบางคนนะเป็นคนดีนะคือเขาเก่งงานเขารักครอบครัวแต่ถามว่าดีตรงไหนรักครอบครัวแล้วทำไมต้องมามีคนอื่นอยู่บ้านเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดีแต่ออกนอกบ้านเพศลดไงคะตัณหาราคะมันนำพาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีที่สิ้นสุดกับจุดตรงไหนค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษค่ะ The Tower คุณกับเขาพังลงไปแล้วแหละมันพังกันไปแล้วนะแต่เขายังเก็บกอดคุณไว้นะ Queen of Cup เขาเป็นคนขี้น้อยใจเขาเป็นคนให้คนอื่นเข้าหาเขาชอบให้คนอื่น สรรเสริญเยินยอเอาอกเอาใจรู้สึกพราวในตัวเองนะคะ Strength เขาอยากกลับมานะ <coughs> เขาอยากกลับมาเพื่อปรับตัวปรับใจแต่อยากกลับมาเพื่ออะไรเพื่อกิเลสตัณหาของเขาเองมั่งหรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นที่เขาเจอมาก็เป็นไปได้โอเคไหมอ่ะ ไปที่ เขายังรักคุณอยู่ไหมคะ ในการนิ่งเงียบไปในการเฉยกันไปหรือในความสัมพันธ์ที่กระท่อนกระแท่นไม่มีสถานะในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะไปในทิศทางใดเขายังมีความรักให้คุณอยู่ไหมคะ ลม ต่างคนต่างคิดไปในพื้นที่ของตัวเองค่ะคิดเองเออเองคนคนนี้เป็นคนตรงไม่หวานขวานผ่าซากเป็นคนตรงๆหรือเป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจในความคิดดูเขาออกจะดุดุแนวดุดุเงียบ ขึม เหมือนไม่รู้สึกรู้สาไม่รู้ทุกข์ไม่รู้ร้อนแต่จริงๆแล้วไม่หรอก เขาตั้งการ์ดใส่คุณแล้วโอ้ King of Cup ค่ะ King of Cup โอ้แม่เจ้า อ่ะ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม King ถือถ้วยเมื่อกี้เป็น Queen ถือถ้วยคุณเป็นไพ่คู่จริงๆนะมีคู่ที่เป็น Two of Cup ขึ้นมาเมื่อกี้อาจารย์เห็นแล้วก็มี King of Cup กับ Queen of Cup แถมมี The Devil เป็นไพ่มาทั้งคู่ทั้ง คุณและเขาเป็นคู่ค่ะเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่ที่ไม่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้เป็นคู่ที่ห่างหายเป็นคู่ที่ยังคิดถึงกันอยู่ในความรักความผูกพันเหมือนจิตใจมันผูกจิตวิญญาณของคุณกับเขามันผูกมันติดกันอยู่นะคะมีเขาพยายามเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วไปได้หรือยังยังเขายังกักกังเก็บกอดคุณไว้อยู่เขาไม่เคยบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้คุณได้รับรู้เป็นคนนิ่งเป็นคนเฉยเป็นคนไม่แสดงออกต่างๆสงสัยซื้อกินจนเคย <laughs> ซื้อกินไม่จำเป็นต้องแสดงออกเยอะ สงสัยซื้อกินจนเคยจีบผู้หญิงไม่เป็นประมาณนั้น Page of Swords เขาส่องคุณอยู่เขาเฝ้ามองคุณอยู่เขาสงสัยคุณเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไปของคุณเช่นเดียวกันและเขาอยากรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอย่างไรกับเขาเขาอยากส่งข้อความหาเหมือนกันนะแต่ด้วยความอีโก้เขายังมีความต้องการในความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าช่วงนี้เขายุ่งกับงานค่ะเขาบอกเขายุ่งกับงานมากเขาไปทำงานนี่ไง Queen of Cup เขาน้อยใจคุณ คือถ้าคุณเคยทักเขาถ้าคุณเคยคุยกับเขาแล้วคุณห่างหายออกมาแล้วไม่คุยกับเขาเหมือนเดิมเขามีความรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณเริ่มไม่ทักเขาคุณไม่รักเขาเหมือนเดิมแล้วเหรอคุณไม่ใส่ใจเขาอีตาคนนี้หัวรั้นหรือเปล่าไม่รู้ขี้น้อยใจมันขี้น้อยใจแต่มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นเขาเป็นคนที่มีอีโก้เขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาและเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครแต่เขาชอบให้คนเข้าหาคนอ่อนเขาชอบให้คนอ่อนหวานชอบให้คนเย้าแย่ชอบให้คนหยอด ประมาณนั้นเขายังรักคุณอยู่ค่ะโอเคไหมอ่ะ เขามีคนใหม่เข้ามาไหมคะเขาคุยกับคนใหม่ไหมคนใหม่เขาเป็นอย่างไรเขากับคนใหม่ มาดูซิ เขากับคนใหม่เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังหรือว่าในขณะที่เขาคุยกับคุณหรือในขณะที่ห่างหายกันไปเนี่ยเขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหมคะ Page of Wands ค่ะ Page of Wands ความต้องการในอะไร 5 คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เคยใช้คำพูดบางสิ่งบางคำพูดที่เป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจเป็นคำพูดจริงๆเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ10 เหรียญเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง โอ้ช่วงนี้เขาโฟกัสกับงานและครอบครัวค่ะความมั่นคงของครอบครัวมีสิทำไมจะไม่มี มีโอเค ถามว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังมีค่ะคุณกับเขาที่ผ่านมาในอดีตเคยพูดเคยคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงเหมือนกันนะแต่คุณไม่ยอมรับเงื่อนไขหรือคะหรือว่าคุณทะเลาะกับเขาและใช้คำพูดอาจจะเป็นคำพูดที่ มันเป็นการต่อว่ามันเป็นการตรงใจเขาเกินไปรู้ทันเขามากเกินไปคุณฉลาดเกินไปหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเขาชอบความชัดเจนนะช่วงนี้งานเขาเยอะมากแล้วก็มีภาระครอบครัวน่าจะมีเรื่องของบุตรบริวารบ้านเขาค่อนข้างจะมีงานมีการวางแผนสำหรับครอบครัวค่ะ เขามีคนเข้ามาเป็น Queen of Wands เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคนคนนี้เขายังมีปัญหากับคนคนนี้และยังแบกรับกับความรู้สึกที่วางลงไปไม่ได้และถามว่าทำไมเขารักเขาถึงยังรักคุณล่ะก็บอกแล้วคนคนนี้มีหลายรักค่ะเขาค่อนข้างมี choice เยอะคนเข้ามาเยอะแล้วก็มีทางเลือกทาง choice เขามากซึ่งคุณอาจจะเป็น choice ที่เป็น choice ที่ดีเขาก็มี choice ที่ดีหลาย choice แต่คุณอาจจะเป็น choice ที่ดีนะคะช่วงนี้งานเขามีภาระงานหนักงานเหนื่อยคู่แข่งขันเยอะประมาณนั้น และความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงล่ะ เขามีและความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง กับคนนั้นกับคนคนนั้น ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง The Empress ว้าว ความ The Devil ว้าว The Chariot รักของเขาเป็นรักต่างวัยรักที่มีระยะทางโอ้แม่เจ้า Queen of Wands ก็มาโอ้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  เขาตัดสินใจไม่ได้ เขามีคุณอยู่ในหัวใจด้วยอาจารย์บอกเลยนะคุณเป็น The Empress ของเขาเลยคุณเป็น The Empress โอ้โหไพ่แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายรักของคุณอาจจะมีเรื่องของระยะทางเรื่องของวัยต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา วัฒนธรรมหรือรักที่ศีลไม่เสมอกันนะจ๊ะ คือในความหมายโอ้โหไพ่มันออกมาแบบนั้นจริงๆนะคุณรู้ไหมอาจารย์เปิดไพ่ฝั่งนี้เป็นของคุณ มีไพ่ตรงกลางที่เป็น The Devil คั่นอยู่แล้วไพ่ฝั่งนี้เป็นของอีกคนหนึ่งชัดเจนมากๆเลยนะ เขาน้อยใจคุณจริงๆเขาต้องการคุณไว้ในความสัมพันธ์ค่ะเขาต้องการคุณไว้ในความสัมพันธ์คุณคือ The Empress คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลเขาได้ดีคุณอาจจะมีโปรไฟล์ที่ดีเขาเกรงใจคุณนะและตั้งแต่ในชีวิตเขาที่เจอมาไม่เคยเจอใครที่เป็น The Empress คนที่ดูแลดีโปรไฟล์ดีทุกอย่าง perfect หน้าที่การงานดีชีวิตดีๆ เขาค่อนข้างจะน้อยใจคุณจริงๆอ่ะเขาอยากมีคุณไว้แต่เขาพยายามจะสร้างกำแพงใส่คุณเพราะคุณอาจจะดูสูงส่งเกินไป เขาอาจจะไม่เหมาะกับคุณ <laughs> คุณอาจจะดูดีเกินไปเขาเอื้อมไม่ถึงคุณเอาอย่างนี้ละกันนะเขาเอื้อมไม่ถึงคุณแต่ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็น Queen of Wands เขามีแม่ไม้เข้ามาเป็นรักต่าง เป็นรักที่เป็นคนเก่าๆของเขาซึ่ง จริงๆสิ่งที่คนนี้ต้องการคืออะไรหนึ่งเซ็ก แต่เซ็กนั้นน่ะผู้หญิงอีกคนหนึ่งสามารถตอบสนองความต้องการเขาได้ถึงอกถึงใจมากประมาณนั้นเพราะนั้นเหมือนเขากำลังวัดระหว่างเรื่องของ เขาก็อยากได้เซ็กจากคุณนะไม่ใช่ไม่อยากได้แต่คุณเป็นความสูงส่งจนเกินเอื้อมแต่อีกคนหนึ่งเป็นแม่ไม้ก็ได้เป็นพ่อไม้ก็ได้เป็นความรู้สึกที่ ก็โปรไฟล์ดีเหมือนกันเป็นคนทำงานเหมือนกันแต่ว่า เขารู้สึกว่าเขาอยากได้เซ็กกับบุคคลนี้มากกว่า เขาค่อนข้างเกรงใจคุณแต่กับอีกคนนึงอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคิดไปในเรื่องของความรุ่มหลงเขากับคุณสองคนเนี่ยอาจารย์มองเนี่ย เขามี choice สอง choice ซึ่ง choice นั้นอาจจะเป็น choice ที่หนึ่งเป็น choice ที่ดีซึ่งเป็นคุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่เป็น choice ที่ดีมากๆกับสองเขาก็คงอยู่กันมานานและก็เป็น choice ที่ดีสำหรับเขาทีนี้เขาเกิดอาการเลือกไม่ได้รังเลตีกับตัวเองยังไม่เสร็จว่าฉันจะเลือกใครระหว่างสองคนนี้เลยถือมันไว้ในมือทั้งคู่เลย ในความสัมพันธ์ของเขาสองคนไปได้ดีไหมเหรอ ยากลำบากหนึ่งระยะทางค่ะเป็นในเรื่องของระยะทางและความแตกต่างมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นเนืองๆนะคะ The Chariot The World The World The World 8ไม้เท้า The World 8ไม้เท้า ไปเรื่อยๆไม่มีสถานะให้เช่นเดียวกันค่ะคุยกันบ้างทักกันบ้างอาจจะคุยกันบนโลกออนไลน์ เขาสื่อสารกันอยู่นะจ๊ะไปได้ดีไหมล่ะ Ace of Pentacles เขาช่วยเหลือกันในด้านของเงินงานการ support สงสัยพี่แกจะโอนไวนะจ๊ะเป็นการ support ค่ะถ้าในความรัก ของเขาสองคนเนี้ย คนคนนี้อาจจะชอบเขาเพราะเงินเพราะผลประโยชน์หรือเขาก็อาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของงานเป็นผลประโยชน์ซึ่งต่างคนต่างตอบแทนกันนะคะรักที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะรักที่ไม่มีความชัดเจนค่ะ Two of Cups แต่เขารักกันค่ะเขารักกัน แต่เขาหวาดระแวงกัน ความรักครั้งนี้มีคนขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ไม่ดี แต่เขารักกัน ไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ ในความรักความสัมพันธ์นี้ ต้องอดทน ต้องปรับตัว ต้องเปลี่ยนแปลง มันมีการเดินจากกันไปแล้วก็กลับมา มีการวนกลับมาในความรักความสัมพันธ์ เขาก็ตระหนักได้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะไปในทิศทางใดได้ เขาก็นิ่งๆ การที่เขานิ่งกับคุณ เขาก็นิ่งกับคนคนนั้นเหมือนกัน คนคนนี้10ดาบ เขาน่าจะเจ็บกับคนคนนี้เยอะ เขาน่าจะเจ็บเยอะค่ะ10ดาบ เป็นความทุกข์ เป็นความเจ็บ เป็นความต้องการและมันไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ Six of Cups เป็นคนเก่าๆเขา เขาอาจจะมีความผูกพันกันอยู่กันมาเนิ่นนานค่ะ The Sun เขามีความสุขกัน ทุกบ้าง ทุกบ้างตาม อัตภาพ โอเคไหม กับคุณล่ะ กับคุณเขาน้อยใจ แล้วเขากั้นกำแพงใส่คุณละ เขาตั้งกำแพง เพราะว่าคุณอาจจะ ไม่สนใจเขาเลย คุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ของคุณ เขาเงียบคุณเงียบ คุณเองก็คิดว่าคุณเองก็มีดีเหมือนกัน คุณก็มีศักดิ์ศรีมีดี คุณจะไม่วิ่งตามอะไรแบบนี้ คุณจะไม่เข้าไปอยู่ในรักสามเศร้า หรือจะไม่เข้าไปอยู่ในช้อยของใคร คุณมองว่าตัวคุณเองก็มีศักดิ์ศรีมีดีพอนะ มีดีพอ เพราะฉะนั้นการเดินเข้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้ ชีวิตคุณไม่ได้มีความสุขแบบนั้น คุณอาจจะน้อยใจเขาในการที่รู้สึกถึงเขาที่เขาปิดกั้นคุณ นะคะ คุณควบคุมตัวเองได้ มีความรู้สึกคุณควบคุมตัวเองได้ และสิ่งที่คุณทำมาเมื่อในอดีต คุณรู้สึกว่ามันมากพอสำหรับคุณ ด้วยโปรไฟล์ของคุณ คุณคิดว่าคุณน่าจะมีคนดีๆเข้ามาเยอะแยะ คนดีๆยังมีอีกมากสำหรับคุณ ถ้าเขาทำแบบนี้กับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ตรงไม่ตรง เม้นมา ชอบไม่ชอบ เม้นมา <laughs> โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ รีโมทอาจารย์มันไม่ค่อยนี่แก มันเป็นอะไรของมันไม่อยู่ มันเป็นอะไร มันไม่กดอีกแล้วเนี่ย มันไม่กดอีกแล้วเนี่ย